to Bangkok Subway World and to our Ulaanbaatar boxing tour. Okay, before we go on with the boxing, we have to do the opening ceremony. And right now, please welcome the VIP and his bodyguard. Osionfish. very much cho คะพี่ชอบอัลโลเกตไม่ không? มาแล้วนะ เรื่องตั้งไทยบ็อกซิ่งโชว์ล,ลังจาแรถถกครับเชิญองามทู้จย่างน้องมวยแต่ด้านมุมน้องเงินกันก่อน ladies and gentlemen please welcome Mr. นักสิงห์กระจาย This step, separate. Same, Sit up, the Exercise, so sit up. Five, One, good boy. Two, three, good. <ifier> phút, hey, hey, cắm dao, um, cắm hey, cắm nhẫn, finish, cắm nhẫn, thành okay, what, <coughs> โอ้โนว่าตรงโอเคเขียนเซฟ oh, no, đi bộ, đẹp, oh, Very sexy, đi đi bay, ơi ok, đi nổi, xem ai, hello, chào hello how are you hey yes oh thank you let's go again okay okay bade bade guys karu

the magic sword. Okay. You okay? Ah, lady, huh? Okay. The magic sword. ओके नेक्स्ट इवेंट। बुलाओ। आना जीता। सिद्धायु इवेंट। बुलाओ। मारने ही दिखा। वो चिंगार पंजना गॉग कामकाज रक्षावीर रात हैं तब ये सकार बोल ताकि फिर हिसाबी चुनिंदा बेओ लाइनेस लाउंड संसार। माला आखिबे आखिया आयु कम आखिया आखिया

she want to s o w dance music ตัวเล็กโสดแต่เด็กหนุ่ยผู้ชายตาตัวเซเวชิโอมา come on come on คร้ชายตัเล็กจะทำกี ffer สุดท้ายกับบัคคันหมวยเดินร็วรีบกอดเก็บพี่สาวไม่จำมวิ่งชั้เช้า ได้ได้ได้โอ้พูดพูดูดโอเคนะยืดนา่เราใสดกัดไม่เช็ตัเนอตอนนี้กเพื่วนอโเคนะันะเ็น่งนาอเอาตัวกัน้น่าตอนชยไทะครับก็มีการกราบไหว้ครูบาอาจารย์ซะก่อนนะ อ้อไทบอกซิ่งวายคนี่แหละนะเก็บตัวมา3เดือนเฟรนิีงฟรีมันเดคคอนเนอไลท์คลิกเดคคอนเนอร์นี่สเปเชียลอ่เชัเฮ้ยาาสวนสองิแกเคคอนเนอร์บุญบอยจมัเนไปดูพดเร่องะนรบ้างดูคอนเนอร์อ่าทองไทบอกซิ่งโอ้ลาดไอสไต บุญลอยเซลฟี่วัดวัดกินแก้วน้ำหอมกินสังเวียนมากันยังไม่เคยแนะใครได้ข้าวบุญน้ำใจเองชนะมาตลอด119ครั้งไม่แพ้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันรัชชูบ็อกเซอร์บลูคอนเนอร์เนี่ยเนมบุญลูดมวยวงนอกอ่ะเอาไวติ้งสไตล์วงมาเลย

4-1 Alarm Tell her uh, You know uh, 3 minutes Four one Alarm Oh she me Really awesome. hot <laughs> <laughs> Good boy Red Thunder Red Thunder just a five, thank you Hi. okay Enough. drinking water I don't, I don't. 我打。

มาเอาคำนี้โอ้คุณก้อยไปทำยังไงดอนวอลลี่เอ็มบูเลนสเตนนิ่งไปทบีพาร์กเราได้ทำแล้วโอเคเล่นกันนะสลิงปิงไปมาคำนี้โอเคโอเคที่สุดแล้วครับรายการโชว์ครับเด็กชายผู้ช่วยสุดท้ายนะครับไปกันเลยเฮ้ยนัสเตอร์ I see you again